สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเจอกันอีกครับทางเฟซทาง YouTube ของสายัน ตอนนี้เราจะมาถ่ายภาพสวยๆภาพดีๆ ให้ได้ FC ได้ดูครับ ตัวนี้เป็นโบสถ์ ตอนนี้เราอยู่ตำบลอำเภอวังหินครับ จะมาดูภาพสวยๆครับ ให้ FC ได้ดูที่ได้ติดตามนะครับ อันนี้เป็นครับ พื้นที่ในโบสถ์นี่ก็กว้างมากครับ ดูทางประตูเข้าโบสถ์ ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำ น้ำข้างวัด จะพาเดินชมครับ พาเข้าไปดูในโบสถ์ ภาพโบสถ์สวยมากเลยครับ กว้างขวาง อากาศดีครับ อยู่ใกล้แม่น้ำ สวยมากเลยครับ นี่จะมาดูติดน้ำ ฮะเราจะมาดูศาลพระภูมิตายาย นี่จะเป็นที่บ่อน้ำกบ ดูกบครับ กบ เป็นศาลปู่ตายาย วัดนี้กว้างมากครับ อยู่ตำบลวังหิน อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ เราจะพาไปดูบ่อน้ำ หนองน้ำใหญ่มากเลยครับ ทางนู้นจะเป็นถนนลาดยางเข้าอำเภอวังหิน นี่จะเป็นแม่น้ำอยู่ข้างวัด ภาพสวยมากเลยครับ ได้ FC ได้ดูครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่ติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ สวัสดีครับ